สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องกาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้าน
แดรี่
แดรี่โฮม
เขาใหญ่นะคะ ทางกลับขากลับจะกลับกรุงเทพเลยแวะหาอะไรหม่ำๆกินนิดนึง
ป๊าป๊า
เด็กๆหิวหรือยังคะ
ไปดูร้านข้างในกัน
หิวหรือยังกาย
ไปร้านกันนานกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
พาไปเที่ยวไปพาไปเที่ยวบ้านต้นไม้ก่อนนี่บ้านต้นไม้
คือมันไม่ดีตรงที่มันกลับสแวปกล้องไม่ได้
แบบก้อนไปว่าอะไรอ่ะ
นี่อยู่ข้างหน้าใช่ป่ะ เกิดจะถ่ายต่อไปอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เออ ก็ต้องกลับอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวหนูถือ
ไปเดิน นี่ข้างหน้านะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถือไปนี่ให้
ตรงนี้มีบ้านต้นไม้ด้วย เพื่อนๆเห็นไหม เป็นบ้านต้นไม้นี่
เดี๋ยวหนูถ่ายขึ้นไปให้ไหม
เอออ่าอ่าให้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 เกสเซลฟี่ถ่ายไป
พยายามให้มัน
อ่ะ
อ่า
เดินอย่าปิดรูตรงนี้นะคะ
อ่า
ฮะ
ป้า
อย่าเต้นมากนะ อย่าเต้นมาก
เร็วแล้ว
ยื่นไกลๆสิ ยื่นไกลๆ หน้าบวมมาก
<laughs> อย่าแกล้ง
เจเจเจ
ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างใน
ข้างในมีแต่โต๊ะ
ก็นี่ไง
เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ เออเดี๋ยวหนูทางรอตรงนี้นะ
ข้างในมีโต๊ะไง
มามา หนูเอาไอติมออริโอนะ
บ้านต้นไม้
ไหน มีอะไรบ้าง
ถ้าบ้านต้นไม้ก็ข้างในก็มีโต๊ะเก้าอี้
นี่นี่อ่ะส่องให้ดูอีกทีหนึ่ง ข้างในมีโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ
มามาก็ขึ้นบันไดมาสิ
บ้านหลังจิ้วเดียวเอง มาม่าใส่กระโปรงสั้นมาไม่อยากโป๊ะ นี่นะคะ เราจะให้ดูโอ
เธอก็ขึ้นมาส่ง้
ใหญ่มากเลย แล้วข้างหลังนี้ตรงนี้ก็คือต้นไม้สวยๆ นี่เรากำลังรอร้านอาหาร รอคิวเข้าไปกินสเต็กกันอยู่นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ขากลับเขาใหญ่คนเยอะมาก
สเต็ก
เพราะว่าช่วงช่วงปลายปีช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศดี
เจ๊ไม่เจ๊ใครตกบันได ฮะ
ใช่
อืม
ไม่เจ๊ใครตกบันได
ไหมคะ คนก็เลยมาแบบสัมผัสอากาศหนาว
มากมาก นี่นะ หิวจนจนออกหน้าแล้วเนี่ยว่า <sighs> หิว
หิวหิวจนออกมา เป็นยังไง
ไปดูร้านนู่นกันดีกว่า
มีแต่หิวจนท้องร้อง
ไปดูร้าน
กรอดกรอด
ไปดูร้าน ไปดูร้าน
อ่ะเดี๋ยว
ดูร้านอะไรอ่ะไปไปไป
bye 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 ก่อน
ไปไปด้วยกัน
bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye กาย bye bye เมื่อกี้ไม่เห็นกาย bye bye
บายบา ย เอาลงมาทำไม